ข้อสอบจริงวิชาเอกคอมพิวเตอร์ปี 2564 ของสวท ทั้งรอบทั่วไปแล้วก็กรณีพิเศษ ตัวนี้เรารวบรวมจากความคิดเห็นของคุณครูที่เข้าสอบจริง แล้วก็มาเฉลยใน Facebook ให้นะคะ แล้วก็รวบรวมมาให้เป็นข้อสอบจริงทั้งหมดเลยค่ะ วิชาเอกคอมพิวเตอร์ที่ออกข้อสอบเนี่ยข้อ 1 เขาถามว่า เทคโนโลยีเครือข่ายที่มาประยุกต์ใช้ในกรณีที่ผู้ปกครอง ใช้เพื่อติดตามลูกหลานเนี่ยคืออะไร ก็จะเป็น Global Positioning System หรือว่า GPS นั่นเองค่ะ ข้อ 2 ข้อมูลที่มีความละเอียดอ่อนคืออะไร เชื้อชาติสุขภาพ ข้อ 3 ความสัมพันธ์นักเรียน 1 คน ยืมหนังสือเท่ากับ 1 ต่อ M อันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบจริงนะคะ ข้อ 4 ค่ะ โปรแกรมที่เหมาะกับการออกแบบอินโฟกราฟิก มีอะไรบ้างก็จะเป็น Canva Adobe แล้วก็ InDesign ค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ ศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล ที่เปิดให้ลงทุนซื้อขายแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีขออนุญาตจากใคร ก็จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลที่เปิดให้ลงทุนซื้อขายแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีขออนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ข้อ 6 ข้อใดคือประพจน์ กรุงเทพเป็นเมืองหลวงของไทย ข้อที่ 7 อุปกรณ์เครือข่ายกำหนดเส้นทางอินเทอร์เน็ตในระบบเครือข่ายขนาดใหญ่ choice ก็จะมี Hub Switch Router แล้วก็การ์ดเครือข่าย ส่วนข้อที่ 8 ค่ะ Metaverse Metaverse คืออะไรก็คือโลกเสมือนที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อเปิดให้ผู้คนได้เข้ามามีปฏิสัมพันธ์ และสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันได้เช่น AR VR ข้อที่ 9 ค่ะ โปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อและตกแต่งภาพ Photoscape ข้อที่ 10 ข้อใดต่อไปนี้เป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้ทางด้านการเงิน FinTech ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็จะเป็น QR Code ค่ะ ข้อที่ 11 ค่ะ เทคโนโลยีเครือข่ายที่นำมาประยุกต์ให้สามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา choice ก็จะมี Telecomputing Monitor System Television and Radio Broadcast Telemedicine นะคะ ข้อ 12 ค่ะ โปรแกรมบีบอัดไฟล์คืออะไรก็จะเป็น WinZip ข้อ 13 ข้อใดไม่ใช่ในการระดมสมอง อันนี้ก็จะเป็น choice มาให้ Padlet Google Jamboard Brainscape Microsoft Whiteboard ข้อ 14 สีที่ไม่ควรใช้ในร้านอาหาร สีม่วง ข้อ 5 สีใดแสดงถึงความสดใสสนุกสนาน ดึงดูดความน่าสนใจ ก็คือสีส้มค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบจริงบางส่วนเท่านั้น ที่ทางเพจสอบติดราชการรวบรวมมาให้ ซึ่งข้อสอบเราไม่มีจำหน่ายนะคะ แต่ว่าเราแจกฟรีค่ะสำหรับคุณครูที่สั่งซื้อชีตสพฐรอบทั่วไปแล้วก็กรณีพิเศษ เราแจกฟรีข้อสอบจริงวิชาเอกให้ค่ะ ถ้าสนใจสั่งซื้อก็กดสั่งซื้อตามลิงก์ Facebook นะคะ ใต้คลิปได้เลยค่ะ